งานใหญ่มากนะครับงานใหญ่มากไม่คิดว่าจะเป็นฝีมือพี่ก้องนะครับจัดงานนี้นะครับดีมากๆแล้วก็ต้องบอกว่า ผมเนี่ยเป็นคนชอบกินของอร่อยอยู่แล้ว แล้วบางทีร้านอร่อยเนี่ยมันอยู่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นบ้าง อันเนี้ยเขารวมของอร่อยมาไว้หมดแล้ว และในราคาที่เราเข้าถึงได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันโดนใจคนที่สายกินสายชอบกินอย่างเราอยู่แล้ว และผมเป็นคนชอบกินอาหารไทย ซึ่งอาหารไทยก็มีหลายภาคอะเนาะที่นี่รวมไว้แล้วทุกภาคครับผมมากันได้ครับในงานลิ้นติดโปรแฟร์เมนูติดดาวครับ
จริงๆเราชอบเมนูไหนเวลาเราของโปรด
ผมชอบอาหารใต้นะ ผมชอบกินอาหารใต้ผมคนชอบกินรสจัดรสเผ็ดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งที่เนี่ยก็มีเหมือนกันเมื่อกี้แอบเห็นร้านข้าวแกงแล้วแวบๆครับผม
ย้ำอีกทีว่าที่ไหนจัดยังไงเมื่อไหร่
ครับงานนะครับจัดตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 26 มกราคมนี้นะครับผมที่แฟชั่นไอแลนด์ชั้น 1 นะครับผมแล้วก็ในทุกๆวันจะมีศิลปินดารานะครับมาทักทายแล้วก็มาร่วมงานด้วยเพราะฉะนั้นมาเจอกันได้มาทานของอร่อยแล้วได้มาพบปะดาราด้วยครับ
ตั้มครับเมื่อเดือนธันวาออกงานเยอะมากแต่คนมองว่าทำไมตั้มให้น้องสาวออกตลอดเลยเราไม่ไปงานเลยงานจ้าง
ครับ ครับ น้องสาวผมหมายถึงใครครับ
หมายถึงว่าแต่งสาวเลย
แต่งสาว
แต่งสาวเลย มันเป็นบทบาทในสี่โพธิ์ดำนะ แล้วก็แต่งชายพยายามหล่อติดหล่อมาทั้งชีวิต ไม่เคยมีใครทักหรือเป็นข่าวอะไรพอแต่งหญิงปุ๊บเฮ้ยดี นี่ผมเริ่มคิดแล้วนะ แต่งหญิงทำงานซะทุกวันซะจะได้แบบเพราะคนชื่นชอบมากๆนะครับ และข่าวก็ลงทุกสำนักเลยตอนนั้น ครั้งที่เป็นล่าสุดน่าจะเป็นเจนิส
เจนี่อาจจะชมพูอ่ะ
เป็นเจนิสชุดชมพู ซึ่งช่างแต่งหน้าเก่งมาก ที่แต่งให้ออกมาเหมือนได้ขนาดนั้น แล้วขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบด้วยครับ
แล้วเราสวยด้วยสิแต่งออกมาแล้วเราสวยด้วย
นั่นน่ะดิพี่
ผู้ชายชมอ่ะ
อุ้ยกินอะไรกับผมเนี่ย
ไม่ได้คิด
อุ้ย
มีคนแซวมาแบบคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
ก็สวยจริงไม่รู้จะปฏิเสธยังไง หลักฐานมันมีอยู่ในโซเชียลนะครับผมก็ตกใจเหมือนกันที่ตัวเองออกมาสวยขนาดนั้นเพราะบางทีแต่งหน้าผู้หญิงมันแต่งนานนะพี่เนาะแล้วผมก็หลับอ่ะเขาปล่อยเขาแต่งแล้วตื่นมาแล้วอีกทีแล้วแบบเฮ้ย
หลงรักตัวเองเลยไหม
สวยจังวะแฟนผมอยู่ยากนะ สวยกว่าแฟนไม่ได้นะ
แล้วเป็นไงการกลับมาแต่งหญิงถี่ๆกันเพราะว่าปกติคือรายการมันปิดซีซั่นไปนานแล้วตอนนี้มันกลับมาเปิดซีซั่นก็ต้องแต่งหญิงในทุกเทป
เอาตรงๆนะถ้าไม่ใช่เพราะรายการก็ไม่ค่อยอยากแต่งหญิงเท่าไหร่มันเหนื่อยตั้งแต่นั่งแต่งผมเป็นคนสมาธิสั้นนะผมชอบแต่งหน้านานๆตั้งแต่นั่งแต่งเสร็จกลับบ้านบางทีถ่ายเสร็จดึกอ่ะ ชั่วโมงหนึ่งนะล้างหน้ากว่าจะได้นอนอ่ะเพราะกาวขนตามันแน่นมากอ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราล้างกาวขนตาออกไม่หมดอ่ะตื่นเช้ามาเคยลืมตาไม่ขึ้นมามันเหมือนมันติดอ่ะ มันติดอยู่อย่างเงี้ยมันนานอ่ะเสียเวลา ใช่
เข้าใจปัญหาผู้หญิงหรือยังคะ
เขาจะปัญหาผู้หญิงและผู้หญิงอ่ะก็ต้องติดสวยมากด้วยทุกวันเนี้ย แล้วกว่าจะสวยได้อ่ะ มันก็ลำบากเหมือนกันเขาบอกเข้าใจครับ
แล้วรู้สึกในแต่งหน้าแล้วเราเข้าได้ทุกลุคได้ไปทุกเบ้า
จะบอกว่าเบ้าดีก็ไม่ใช่เพราะแต่งหญิงเข้าแต่แต่งชายไม่รอดไง งงมากครับ ก็ไม่รู้จะต้องขอบคุณอะไรขอบคุณคุณหมอแล้วกันที่ทำให้หน้าผม แต่งแล้วก็ได้รับได้กับทุกสภาพนะครับ
แต่ว่าแต่งชายแล้วไม่ค่อย engage ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเลยไม่มีใครพูดถึงเอาไปพี่ไปดูได้เลยรูปแต่งชายของผมนะ คนไลค์ไม่กี่พันหรอกแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแต่งหญิงเนี่ยเป็นหมื่นนะคอมเมนต์รันเลยอ่ะ
เรานอยไหมว่าทำไมแบบเราเป็นผู้ชายปกติ
ก็ไม่น้อยนะพี่ก็ดีใจนะที่คนเข้ามาคอมเมนต์เราอ่ะแต่คือแต่งหญิงบ่อยๆมันเหนื่อยไง มันเหนื่อยก็นานๆทีผมว่าก็โอเคนะก็เขาเรียกว่าให้คนแบบหายคิดถึงในการที่เราแต่งหญิงบ้างอะไรเงี้ย
ที่แต่งเป็นเจนนี่ที่เจนนี่มาแซวไหมครับ
อ๋อผมเห็นคอมเมนต์ของเจนิสอยู่นะว่าพวกพี่ก็ทำถึงเกินเลยสักอย่างเพราะเขาจะมีเอารูปพี่แจ๊สตอนแต่งเจนิสแล้วก็มีรูปผมแล้วก็มีรูปเจนิสอะเนาะแล้วเขาก็บอกพวกพี่ก็ทำถึงเกินอะไรเงี้ย
แล้วตอนนั้นเขาได้บอกคร่าวๆบ้างไหมว่าเราจัดเป็นอันดับที่เท่าไหร่ของเขาบ้างที่แบบทำถึงอ่ะ
เขาไม่ได้จัดอันดับนะเขาแค่มาคอมเมนต์ โอ้แต่เขาก็ต้องอันดับหนึ่งอยู่แล้วป่ะตัวเจ้าตัวโอ้โหเขาสวยขนาดนั้น ครับ
แล้วอย่างเวลางานจ้างทั่วไปที่ไปงานโชว์ตามผับเขาก็ request มาว่าอยากให้
ให้
แต่งหญิง
เป็นหญิงต้องแต่ง
มีนะ มีงานที่บอกว่าอยากให้แต่งหญิงซึ่ง เอาพูดกันตรงๆเราก็ต้องบวกเพิ่ม
rate เพิ่ม
เพราะอะไรเพราะว่าช่างแต่งหน้าช่างทำผมชุดอีกอะไรอีกและชุดผู้หญิงอ่ะมันจะต้องมีเสริมนู่นเสริมนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ชุดที่เราใส่ปกติทั่วไปอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นแล้วอาจจะต้องบวกหน่อย
จริงๆมันมีเข้ามาเยอะมากที่ request มาว่าอยาก
มีครับมีทั้งถ่ายเป็นคลิปแล้วก็มีออกอีเวนต์แบบส่วนใหญ่เป็นแบบงานเลี้ยงภายใน ไปร้องเพลงแล้วเขามีธีมงานแล้วให้เราแต่งหญิงอะไรอย่างเงี้ยมี
ไม่งั้นพี่ถามแล้วรูปการโชว์มันต้องเปลี่ยนไปไหมสมมติแต่งชายมันต้องไปป๊อปร็อกแต่พอไปแต่งหญิงมันจะต้องไปเป็นโจโจลูกทุ่งมาหรือว่าไง
เพลง
คือปกติอ่ะเวลาผมไปออกงานอ่ะ ผมเป็นวาไรตี้อยู่แล้วพี่ไม่ได้แบบไปป๊อปล็อกจ๋ามีทั้งโจ๊ะมีทั้งอะไรทุกอย่างดังนั้นแล้วโชว์ผมแทบจะไม่ต้องเปลี่ยนเลยเพราะมันก็ออกสาวๆอยู่แล้วโชว์ผมอะครับ
แต่ว่ามาคราวนี้ก็คือโอเคเลย
อะไรนะ
มาเป็นแบบว่าแต่งลุคปีนี้ก็คือสาวมาได้เลย
ก็น่าจะได้นะเพราะทุกวันนี้กลายเป็นว่าผมต้องผอมเลยเพราะผมต้องถ่ายสีโพธิ์ดำผมต้องผอมลงผมต้องดูแลหน้า เพราะไม่งั้นอ่ะผมถ่ายออกมามันจะเป็นแบบทรงกระเทยควายอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวใหญ่ๆ
ทรงใหญ่
ต้องตัวใหญ่ต้องตัวใหญ่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ต้องลดความอ้วนเพื่อถ่ายสีโพธิ์ดำเหมือนกันนะ
ทุกวันนี้มีคนเข้าใจผิดมั้ยถ้าเขาไม่ถามว่าเรามีแฟนแล้วมีคนเข้าใจผิดมาว่า
เป็น
มีกลิ่น
เป็นนะ
เยอะ ขนาดมีแฟนยังบอกยังมีคนคอมเมนต์เลยนะว่าเขาแหมวงการบันเทิงเขาคบแฟนผู้หญิงบังหน้า
ฝั่งหน้า
เอาเหรอเอาดาราเหรอคำถามดารา
ใช่บางคนเชื่อฝังใจไปเลยหรือไม่บางคนก็บอกว่า คือวันนี้ยังไม่รู้ตัวเอง คือที่อยู่ทุกวันนี้ที่มีแฟนอ่ะเขายังไม่รู้ตัวเองเดี๋ยวสักวันนึงมึงเชื่อกูดิกู
เดี๋ยวสักวันเขาต้อง
มีถึงขนาดว่ามึงเชื่อกูกูมองคนไม่ผิดหรอกเนี้ย
เออใช่แน่อะไรเงี้ย
คอมเมนต์อ่ะ หนักว่าจนหมดตัวผมเองอ่ะผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วเนี่ย
แล้วแฟนเรามั่นใจไหม
โอ้โหนั่นเดี๋ยวจะมั่นใจเพราะเขารู้นิสัยจริงๆว่า เราเป็นแบบไหน
เออ
ใช่ครับ
แต่เราก็ไม่หลงกับคำที่เขาคอมเมนต์กันใช่ไหมเฮ้ยหรือว่ากูเป็นวะ
ไม่ตลกดีแล้วก็เวลาเขามาชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าก็เห็นด้วยกับเขานะว่าเออเรามันสวยจริงๆอ่ะเพราะว่าไงอ่ะเออ
เออ
เพราะอย่างคนรู้สึกว่าต้องต่อต้านต่อต้านมัน
นี่กำลังจะหลีกผู้
บางคนบอกว่า
เออเรา
หญิงแล้วนะ
ถ้าต่อต้านมันไม่ได้ก็เข้าร่วม
สวยจริงๆใช่คืออยู่
เออ
ใช่
มาทั้งชีวิตเนี่ยไม่เคยมีใครชมหล่อเลยแต่ถ้าแต่งหญิงแล้วมันขึ้นเนี่ยโอเคเขาร่วมไปเลยคุณพี่
เออท่าน
เออ
เออ
หนูเลยท่านหนูเลย
คือสวยไปเลย
โอเคการขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
ป้าก็บอกเหมือนเอมตามใจตุ๊ด
เออเหมือนพี่เอมพี่เอมนี่บ่อยมาก เออ
แว่น